เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์อาคารหอพันไม้ณโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ร่วมกับกรมป่าไม้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นอาคารสำหรับศึกษาวิจัยและเก็บตัวอย่างพันไม้ของป่าตะวันตกเป็นอาคารสองชั้นสามหลังหลังคาจั่วมีสะพานและทางเดินเชื่อมต่อกันคล้ายกลุ่มหมู่บ้านในแม่สอด ภายในอาคารมีห้องตัวอย่างหอพันไม้ห้องเก็บตัวอย่างพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเฟิร์นกล้วยไม้และห้องศูนย์ข้อมูลพืชเป็นต้นจะเริ่มก่อสร้างในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีกำหนดให้แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โอกาสนี้ทรงติดตามการจัดสร้างสวนพฤกษศาสตร์โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเพื่อไปแหล่งรวบรวมพันไม้ฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารและสภาพดินที่เสื่อมโทรมสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนเป็นผู้รักษาป่าและอยู่กับป่าอย่างกลมกลืนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงมีห้าโซนประกอบด้วยพื้นที่อ่างชุมเหมืองอาคารพิพิธภัณฑ์และอาคารประกอบพื้นที่ปลูกป่าคืนระบบนิเวศพื้นที่ก่อสร้างสระเก็บน้ำและทางเข้าออกของโครงการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปลูกป่าในพื้นที่ที่เคยทำเหมืองจำนวน สี่สิบเก้า ไร่รวบรวมพันไม้หายากในผืนป่าตะวันตกและพันไม้เฉพาะถิ่นมีจำนวนเพิ่มขึ้น หก วง สิบห้า สกุล ยี่สิบแปดชนิด
ทำเหมืองแร่สังกะสีให้แล้วเสร็จภายในระยะรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำเหมืองแร่สังกะสีการทำเหมือง
และดูแลพันไม้พระราชทานที่ปลูกในพื้นที่โครงการ ตามที่ได้ขอพระราชทานพระราชานุญาตไว้จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกต้น
และภายหลังสิ้นสุดการทำเหมือง
เพื่อฟื้นฟูป่าและระบบนิเวศในพื้นที่โครงการและบริเวณโดยรอบ
ประการความเป็นมาของการทำเหมืองแร่สังกะสีดอย
และทรงรับฟังรายงานความก้าวหน้าการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่สังกะสีของมูลนิธิสังกะสีผาแดงเพื่อสนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
แร่สังกะสีดอยผาแดง การอนุรักษ์ และการมีส่วนร่วมของชุมชน
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
การเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติผ่านการเหมืองแร่
ด้านการดูแลฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องการทำเหมืองแร่สังกะสีซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศจะเริ่มสร้างควบคู่ไปกับอาคารหอพันไม้คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี
กระทรวงอุตสาหกรรม
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนแม่จาเราวิทยาคมตำบลแม่จาเราอำเภอแม่ระมาด โรงเรียนนี้เดิมเป็นสาขาของโรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคมต่อมากระทรวงศึกษาธิการประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียนแม่จาเราวิทยาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีเขตพื้นที่บริการ สิบสาม หมู่บ้านปัจจุบันมีนักเรียน ห้าร้อยสามสิบสี่ คนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบสาม คน โรงเรียนเพิ่มโอกาสทางการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่นักเรียนในถิ่นทุรกันดารได้มาอาศัยพักนอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันมีนักเรียนพักนอน แปดสิบสอง คน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสาม โรงเรียนในพื้นที่ ห้า อำเภอชายแดนจังหวัดตากที่กองบังคับการควบคุมหน่วยเฉพาะกิจราชมนูและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ช่วยให้ความรู้และส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารเคมีเลี้ยงสัตว์แบบปลอดภัยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมามีฐานการเรียนรู้ ยี่สิบ กิจกรรมอาทิเพาะถั่วงอกโรงเพาะชำเมล็ดพันธุ์ผักแปลงปลูกผัก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แปลงสวนมะละกอหลุมพอเพียงปลูกต้นหม่อนใบและหม่อนผลปลูกผักเลื้อยค้างเลี้ยงไก่ไข่และไก่ประดู่หางดำเลี้ยงกบและปูนา รวมทั้งการทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองใช้วัตถุดิบที่เป็นอินทรีย์วัตถุของทางการเกษตรในพื้นที่อาทิสั่งข้าวโพดฟางข้าว และได้ขยายผลสู่ชุมชนในโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง มีภาคีเครือข่ายอาทิเกษตรอำเภอแม่ระมาดโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ โครงการทหารพันดีค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่จะเรา ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมทางวิชาการเช่นผ้าทอกะเหรี่ยงภูมิปัญญาการทอผ้ากี่เอวด้วยเทคนิคที่มีเอกลักษณ์เฉพาะชาวกะเหรี่ยงซึ่งทางโรงเรียนพยายามรักษาวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ โครงการบำบัดน้ำเสียเพื่อปรับสภาพน้ำที่ใช้ในโรงเรียนให้มีคุณภาพดีขึ้นก่อนปล่อยลงสู่สระน้ำชุมชน โอกาสนี้ประทับรถรางพระที่นั่งทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันดีของโรงเรียนซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการปลูกพืชและการเลี้ยงสัตว์รวมทั้งมีแหล่งอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการปลอดภัยจากสารเคมี
ได้ไหมเป็นยา เป็นแหล่งอาหารที่มีความ
วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านหินตั้งอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประชุมติดตามสถานการณ์การเกิดภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมทั้งเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี มีนายอำเภอสังขละบุรีเป็นตัวแทนราษฎรเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวต่อไป จังหวัดกาญจนบุรีมี สิบสาม อำเภอ เก้าสิบแปด ตำบล เก้าร้อยห้าสิบเก้า หมู่บ้านในฤดูหนาวจะได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงแผ่ปกคลุมจากประเทศจีนประกอบกับมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาและที่ราบสูงกับมีป่าที่อุดมสมบูรณ์เมื่อมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากประเทศจีนพัดนำความเย็นเข้ามายิ่งทำให้อุณหภูมิลดลงผู้สูงอายุเด็กผู้ทุพพลภาพผู้มีฐานะยากจนได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นทุกปี จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนหลวงประกอบนิติสารและท่านผู้หญิงถวิลอำเภอทองผาภูมิเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีประชาชนที่จะต้องการเครื่องกันหนาวอีกเป็นจำนวนมากซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีจะได้ประสานขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยหนาวต่อไป ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปวัดเขาโจดอำเภอศรีสวัสดิ์เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานจำนวน หนึ่งพันหกร้อย ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและในอำเภอพื้นที่ประสบภัยหนาว สิบ อำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ช่วยบรรเทาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบภัยหนาวได้รับทราบซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนเป็นอย่างดี วันนี้นายภรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะอนุกรรมการ เดินทางไปฐานปฏิบัติการกิ่วฮุงตำบลมะลิกาอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคงประกอบด้วยกองร้อยทหารพรานที่ สามสองศูนย์หนึ่ง กองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สาม ชุดปฏิบัติการฐานหน้าดอยกิ่วฮุงกองร้อยทหารพรานที่ สามสองศูนย์หนึ่ง และกองร้อยทหารพรานที่ สามหนึ่งศูนย์สอง ชุดปฏิบัติการฐานสันต้นดูกองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สาม โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงมีต่อผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ห่างไกลเสียสละปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนรักษาความสงบสุขเรียบร้อยให้แก่ประชาชนและประเทศชาติไปกล่าวแก่ผู้ปฏิบัติงานซึ่งต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้ ต่อมาองคมนตรีและคณะเดินทางไปโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถห้วยเมืองงามตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานประกอบด้วยเสื้อกันหนาวมอบแก่เด็กในพื้นที่โครงการและถุงพระราชทานมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานสร้างความปลื้มปิติแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยประสบนิกรเสมอมา จากนั้นองคมนตรีและคณะพบปะเยี่ยมราษฎรชมผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของชุมชนและรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานโครงการที่เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมีต่อประสบนิกรทุกหมู่เหล่าทรงทราบปัญหาการบุกรุกป่าและการทำไร่เลื่อนลอยจึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงห้วยเมืองงามเพื่อฟื้นฟูป่าที่ถูกทำลายโดยการปลูกป่าทดแทนและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในพื้นที่เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ผลสัมฤทธิ์สามารถยับยั้งการบุกรุกทำลายป่าและการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าให้สมบูรณ์ขึ้นสร้างงานให้แก่ราษฎรในพื้นที่มีอาชีพพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่วงบ่ายเดินทางไปฐานปฏิบัติการบ้านนอนแลดอยอ่างขางอำเภอฝางเชิญถุงพระราชทานมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศด้วยความเข้มแข็งเสมอมา โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่ให้ได้รับทราบสร้างความปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงเสมอมา จากนั้นรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานด้านความมั่นคง